ประชาชนให้สักการะพระบรมศพพระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวัง สำนักพระราชวังประกาศเปิดให้ประชาชนเข้าถวายสักการะพระบรมศพพระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวังทุกวันตั้งแต่เวลา เก้าถึงยี่สิบเอ็ด นาฬิกานั้น ในวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประชาชนก็สามารถเข้าถวายสักการะพระบรมศพได้ตลอดเวลา เก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกานั้น ที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวัง เมื่อเวลา สิบสี่ นาฬิกาทุกวันจุดคัดกรองจะปิดจึงขอเชิญประชาชนเดินทางมาเข้าถวายสักการะในเวลาเดิมก่อนที่ สิบสี่ นาฬิกานั้น ทั้งนี้พระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลครบ สิบห้า วันจึงเปิดให้เข้ากราบถวายบังคมทุกวันเวลา เก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อสะดวกในการเข้าถวายสักการะพระราชวังจัดจุดบริการน้ำดื่ม และอาหารพระราชทาน พร้อมคอยอำนวยความสะดวกต่างๆแก่ผู้ที่มาร่วมเข้าถวายสักการะจิตอาสาให้คำแนะนำเส้นทาง และแนวทางปฏิบัติจุดดูแลความปลอดภัย และจุดบริการทางการแพทย์สองจุดใหญ่ ทั้งตรงหน้าทางเข้าและด้านล่างบริเวณอุโมงค์หน้าพระลานประตูหนึ่ง นอกจากนี้พระราชวังยังจัดทีมแพทย์เดินเท้า คอยเดินอำนวยความสะดวกตลอดจุดคัดแยกสองทีมละสองคน เพื่อสะดวกในการเข้าถวายสักการะพระราชวังยังจัดจุดบริการแปลภาษาสำหรับถวายสักการะของชาวต่างชาติ ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาจีน